ป๊าดพี่น้อง โอ้ยมางามแท้พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาเห็ดนำกันนะจ๊ะเนาะ นี่นี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยโอ้ยหลายๆเติบ <laughs> พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย อุ้ยบักยางงามเลย นี่พี่น้อง เบ้ยนี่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  ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่อันนึงมันเป็นอันนึงสามดอกพี่น้อง นี่ นี่ ปื๊ด อืมพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดดอกพี่น้อง พี่น้อง บื้อ นี่ ดอกบักไง บื้อพี่น้อง ดอกไง พี่น้อง อืม